สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของการเมืองครับท่านก็ยังคงระอุอย่างไม่หยุดยั้งเกินเลยทีเดียวตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเรื่องของการที่จะซักฟอกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลอะไรประมาณนี้โดยฝ่ายค้านนะครับท่านตอนนี้ก็ได้มีการจับมือกันแล้วนั้นเนี่ยระหว่างนายไพบูลย์ครับท่านแห่งพรรคประวิตรอะไรประมาณนี้แล้วก็ใครอีกจ้ะเนี่ยมองเท้งนะครับท่านผู้ชมณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคก้าวไกลอะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมเลื่อนผ่านข่าวไปเจอข่าวหนึ่งครับท่านแทบจะหัวเราะไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเรื่องอะไรจ้ะเนี่ยประวิตรนะครับท่านผู้ชมลั่นไว้เฮ้ยเตรียมที่จะลุกนะครับท่านผู้ชมลุกกูก็นั่งนึกเอ้ยประวิตรมันจะลุกได้ยังไงวะเนี่ยลุกขึ้นอภิปรายนะครับท่านผู้ชมอภิปรายอะไรจ้ะเนี่ยอภิปรายอุ๊งอิ๊งนะครับท่านผู้ชมไพบูลย์ครับท่านน้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยโผล่ลั่นสะเทือนนั่นเนี่ยถึงขั้นรัฐบาลเลยต้องยุบสภากันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้ไหนแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมนำโดยสมคิดเชื้อคงนะครับท่านโผเย้ยประวิตรว่าเฮ้ยห่วงเหลือเกินถามห่วงอะไรวะเนี่ยห่วงรัฐบาลไม่อยู่รอดใช่ไหมไม่ใช่เว้ยเฮ้ยห่วงว่าประวิตรจะยืนนานนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเพราะว่าตั้งแต่ตัวประวิตรมันเป็นรัฐบาลมาอะไรประมาณนี้เคยอภิปรายนะครับท่านผู้ชมตอบโต้ผู้อภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรประมาณนี้ลุกขึ้นละ ลุกขึ้นแบบช้ามากนะครับท่านผู้ชมดูแล้วขัดใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยต้องเร่งสปีดครับท่าน ทุกอย่างที่ท่านพูดมา ไม่เป็นความจริงเลยแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าก็ได้เกิดอาการเดินแล่นนะครับท่านผู้ชมหันตูดหนีกันเลยทีเดียวครับท่านเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนั่นเนี่ยขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมเห็นข่าวนี้ก็แทบจะขำฟันหลุดฟันร่วงอีกข่าวหนึ่งครับท่านประวิตรมาอีกแล้วว่าเฮ้ยโผล่คุยโวโตลั่นเลือกตั้งสมัยหน้านะเนี่ยพรรคของมันพลังประชารัฐจะได้สสเท่าไหร่จะเนี่ย60ที่นั่งนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วเว้ยเฮ้ยที่นั่งนะครับท่านผู้ชมแล้วแบบนี้นะเนี่ยจะมีที่ยืนสำหรับประวิตรบ้างหรือไม่แห่ถามจะได้เป็นนายกหรือไม่นะครับท่านประวิตรก็ลั่นนะเนี่ย ขึ้นอยู่กับการโหวตในสภานะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้าข่าวช่อง7ครับท่านข่าวภาคค่ำนะครับพลเอกประวิตรว่าเฮ้ยประกาศคุยโวโตลั่นเลือกตั้งครั้งหน้านะเนี่ยพรรคพลังประชารัฐพรรคของตัวมันเองจะมีสสในมือไม่น้อยกว่า60ที่นั่งโวเลือกตั้งสมัยหน้าได้สส60ที่นั่งอะไรประมาณนี้แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าตอนนี้ ที่นั่งก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่ที่ยืนแทบจะไม่มีกันแล้วครับท่านเฮ้ยอยากจะเห็นเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยประวิตรจะอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับท่านแนะนำนายกอิงหน่อยนะเนี่ยแนะนำว่าอะไรจ้า หลังจากถ้าเกิดสมมติประวิตรมาได้เวลา1ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมตัดไป20นาที20นาทีในการอะไรจ้าในการลุกขึ้นนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ลุกขึ้นนั่งนะครับท่านนะลุกขึ้นยืนพอลุกขึ้นยืนเสร็จแล้ว จะอภิปรายเรื่องอะไรแล้ว ใครเป็นนายกแล้ววันนี้กูมาทำอะไรที่นี่ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่มั่นใจครับท่านมั่นใจว่าอะไรจะเนี่ยมั่นใจว่าตอนนี้สสในมือประวิตรน่าจะเหลือน้อยเต็มทีนะครับท่านผู้ชมข่าวล่ำข่าวลือสนั่นลั่นทุ่งว่าเฮ้ยหนีนะครับท่านผู้ชมหนีไปไหนวะเนี่ยหนีไปซบธรรมนัสนะครับท่านพรรคกล้าทำอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแนะนำนะเนี่ยตำรวจสภาวันนั้นนะเนี่ยที่ประวิตรจะมาอภิปรายอะไรประมาณนี้ถอยไปเยอะๆเว้ยเฮ้ยไม่ต้องมากันเยอะแต่ว่าให้หน่วยกู้ชีพหน่วยกู้ภัยปอดเล็กตึงเตียงเปนะครับท่านผู้ชมรถวิวอะไรว่าเข็นวีลแชร์อะไรประมาณนี้ มากันให้พร่ำพ้องอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านมาแล้วจ้าประวิตรนะครับท่านผู้ชมคุยโวโตลั่นอภิปรายครั้งแรกนะเนี่ยครั้งนี้เว้ยเฮ้ยซักฟอกนายกอิงคุยโวสะเทือนเก้าอี้นะเนี่ยถือเขย่าถึงขั้นยุบสภากันเลยทีเดียวเพื่อไทยเป็นอย่างไรบ้างจ้าแซะประวิตรนะเนี่ย4 ปีเห็นตัวมันเองนะเนี่ยอภิปราย2 วินาทีห่วงเหลือเกินห่วงอะไรเจ้าเนี่ยห่วงนายกอิงไปไม่รอดใช่ไหมไม่ใช่เว้ยเฮ้ยห่วงว่าประวิตรจะยืนนานนะครับท่านนะพลังประชารัฐติวเข้มข้อมูลอะไรประมาณนี้ว้ายตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยแล้วแบบนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปจ้าเฮ้ยก็ประสานสอดคล้องนะครับท่านผู้ชมกับม็อบกุลีไปหวีเหี่ยวครับท่านหิ้วหวีไปหิ้วหวีมานะเนี่ยคนน้อยยิ่งกว่ากระจุกยุกอุ๋ยม้อยนะครับท่านผู้ชมโผล่เพ่นพ่านข้างทำเนียบครับท่านมาแล้วพิชิตชัยมงคลนะครับท่านผู้ชมเดินมาแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมีข้าวแจกแดกกันกินหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมีข้าวแจกหรือเปล่านะเนี่ยสำหรับม็อบผมไม่รู้นะเว้ยเฮ้ยแต่พวกคนที่ไปม็อบนั้นเนี่ยฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเวลาพวกท่านล้อมวงกินข้าวนั่นเนี่ยแน่นะเนี่ยนั่งกินอย่างพร้อมเพรียงนะเว้ยเฮ้ยมึงอย่าลืมตาไม่ใช่อย่าเงยหน้าชูคออย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวถามทำไมจ้าเดี๋ยวไอ้พวกแกนนำม็อบนะครับท่านผู้ชมเดินเรียบๆเคียงๆมาแล้วอะไรประมาณนี้พอท่านเงยหน้าปุ๊บเกิดอะไรขึ้นจ้าตามองตาสายตาก็จ้องมองกันทีนี้มันก็จะมาชวนคุยนะครับท่านผู้ชมนั่งร่วมวงแดกข้าวด้วยอะไรประมาณนี้มีหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่ว่าตอนนี้นะครับท่านหลังจากที่ผมทำข่าวม็อบไปพวกนี้มาอย่างชั่วนาตาปีเห็นถึงอะไรวะเนี่ยเห็นถึงศักยภาพนะครับท่านผู้ชมถามศักยภาพด้านการเขย่ารัฐบาลหรือเปล่าไม่ใช่ด้านการอดทนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็การมีไมตรีจิตครับท่านแม้ว่าประชาชนนั้นเนี่ยจะมาแค่ประมาณ 40-50 คนนะครับท่านผู้ชมเยอะเหลือเกินจริงๆนั่นเนี่ยคืออายุรวมกันนะครับท่านเฮ้ยตอนแรกนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ย11 มีนาคมนี้เว้ยเฮ้ยจับตาแล้วเนี่ยจับตาอะไรจับยายด้วยหรือเปล่าบอกไม่ใช่จับแบบนั้นจับตาว่าบิ๊กเนมจะมาเข้าร่วมวันนี้เว้ยเฮ้ยลดลงวันแล้วนะครับท่านผู้ชมลดจำนวนวันลงมาครับท่านจากวันที่11 มีนาตอนนี้ลดลงมาเหลือวันที่9 มีนาคมแล้วประชาชนแห่คาดอย่างนั้นเนี่ยเฮ้ยหรือว่างบไม่ค่อยมีนะเนี่ยหรือว่าประชากรแห่หนีกลับนะครับท่านผู้ชมบ้างก็ล่ำลือนะครับท่านผู้ชมชาวบ้านแห่ตะเพิดไล่หรือเปล่านั้นยังไม่อาจแน่ใจนะครับท่านแต่ว่าโวยวายนะเนี่ยเฮ้ยตำรวจเอาตู้คอนเทนเนอร์มาสกัดพวกมันได้อย่างไรอะไรประมาณนี้ผมก็ยังแนะนำไปทางตำรวจทางคอฟอเหลือเกินกันเลยทีเดียวทางที่ดีนะเนี่ยคอนเทนเนอร์อย่าเพิ่งเอามาตั้งเว้ยเฮ้ยให้พวกมันมาก่อนนะเนี่ยแล้วอย่างไรต่อจ้าเอาคอนเทนเนอร์มาตั้งนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ปิดไว้เฮ้ยปิดประตูตีแมวนะครับท่านผู้ชมปิดตายครับท่านทางออกทางเข้าอะไรประมาณนี้ล็อกมันไว้ตรงนั้นนะครับท่านประมาณ3 เดือน 4 เดือนวันนี้เว้ยเฮ้ยม็อบจับตานะครับท่านนี่สองหงอยไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยตอนนี้ประกาศลดวันหรือเปล่ายังไม่มีนะครับท่านแต่ตอนแรกโวว่าเนี่ย11 มีนาบิ๊กเนมจะมารวมกันเว้ยเฮ้ยอะไรประมาณนี้ตอนนี้ลดลงมาเหลือวันที่9 มีนาคมแล้วไม่รู้ว่างบใกล้จะหมดหรือเปล่าไม่มีรายงานเฮ้ยจับตา9 มีนาคมม็อบเดือดคุยโวนะเนี่ยจะมีคนใหญ่คนโตบิ๊กเนมอะไรประมาณนี้มาหาลือขยับใหญ่ต้านคาสิโนเตรียมอะไรอีกแล้วจะเนี่ยโอ้ยยังโอ้ย เฮ้ยมันไปผูกสัมปทานกับรองเท้าผ้าใบยี่ห้อไหนวะเนี่ยไม่อาจแน่ใจเตรียมอีกแล้วถามเตรียมอะไรวะเนี่ยเตรียมแรงเตรียมใจมาหรือเปล่าไม่ใช่เตรียมรองเท้าผ้าใบมาอีกแล้วขยับใหญ่ร่วมกันนะครับท่านผู้ชมก็ประชาชนเพียงหยิบมือจริงๆครับท่านเรียกว่าม็อบพำหมอยอะไรสักอย่างหนึ่งได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมไอ้กระจุกตรงนั้นนะเนี่ยยังเยอะอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมบางอย่างที่ติดอยู่ก้อนสบู่นะครับท่านผู้ชมเส้นใครไม่รู้นะเนี่ยมันติดอยู่ตรงนั้นเฮ้ยยังเยอะกว่านะครับท่านผู้ชมเตรียมครับท่านเฮ้ยแล้วก็ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมีข่าวลือมาอัปเดตเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านหลังจากตอนนี้แล้วเนี่ยผมได้ยินข่าวลือนะครับท่านผู้ชมเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาหรือเปล่านั้นยังไม่อาจแน่ใจพร่ำเพลอนะครับท่านผู้ชมล่ำร้องครับท่านสุเทพอยู่ไหนสุเทพอยู่ไหนแล้วเนี่ยทำไมสุเทพเงียบหายอะไรประมาณนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าไอเราก็สงสัยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยสุเทพเทือกสุบรรณนะเนี่ยแกนนำกปปสหายไปไหนวะสรุปไป search ข่าวนะครับท่านผู้ชมไปสืบมาแล้วรู้สึกว่าตอนนี้สุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมประกาศครับท่านลั่นนะเนี่ยเราจนลงถนนไปเพื่ออะไรประมาณนี้มันหมดยุคแล้วว่าเฮ้ยการลงถนนแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่านายสุเทพนะครับท่านไปทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรวะเนี่ยพัฒนาการเรื่องการศึกษานะครับท่านผู้ชมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีม็อบนะครับท่านบางส่วนนะเนี่ยลือเข้ามาเข้าหูผมเฮ้ยอะไรวะเนี่ยรัฐบาลเป็นแบบนี้แล้วทำไมสุเทพยังเงียบหายไปอยู่ปรากฏว่าอะไรจ้าสุเทพโผล่ลั่นนะครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรวะเนี่ยไม่มีปัญหากับทักษิณนะครับท่านผู้ชมชิบหายแล้วทีนี้ม็อบน่าจะเดือดยิ่งขึ้นนะครับท่านมาแล้วจ้าสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมประกาศลั่นครับท่านจะลงถนนไปเพื่ออะไรนะเนี่ยอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วไม่ลงถนนแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากก่อนหน้านี้เฮ้ยได้ไปบวชนะครับท่าน อาตมาเลิกเป็นการเมืองแล้วไม่ยอมสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าสุดท้ายสุเทพยังกลับมาเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วก็ผมได้ไปตามจังหวัดต่างๆนะครับท่านผู้ชมสมัยตอนปีเท่าไหร่วะเนี่ย62หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเจอสุเทพด้วยเว้ยเฮ้ย and the gang นะครับท่านผู้ชมที่มวกเหล็กครับท่านสระบุรีอะไรประมาณนี้แล้วก็ผมก็ไปนั่งกินข้าวแถวหอนาฬิกาตรงมวกเหล็กนะครับท่านผู้ชมมันจะมีศูนย์อาหารอยู่เกิดอะไรขึ้นจ้าเจอพลพรรคสุเทพเว้ยยืนถือป้ายนะครับท่านแล้วก็นึกถึงพรรคยาจกทุกทีกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแต่ว่าไม่เจอสุเทพนะครับท่านตอนนั้นในการที่รณรงค์หาเสียงสุเทพเดินคารวะแผ่นดินอะไรประมาณนี้เสือกนะครับท่านผู้ชมที่นั่งมีตั้งเยอะตั้งแยะครับท่านเราก็นั่งไม่ได้ดูตามม้าตาเรือไม่ได้ดูสีไม่ได้ดูแปดนะครับท่านนั่งกับพ่อเรียบร้อยเกิดอะไรขึ้นจ้าพ่อสะกิดนะถามมีอะไรพ่อ เอ๊ะทำไมพ่อส่งซิกแปลกๆวะเนี่ยหันไปดูเอาชิบหายแล้วนะเนี่ยเจอพลพรรคสุเทพนะครับท่านผู้ชมที่ลงหาเสียงพรรครวมพลังประชาชาติไทยอะไรสักอย่างหนึ่งทีนี้เขาก็เข้ามาคุยกับผมตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำ YouTube โอ้สุดยอดไปเลยทีเดียวนะเนี่ยผมก็ต้องยืนยอนะครับท่านผู้ชม แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าตอนนี้ก็เงียบหายแล้วนะครับท่านไม่มีอีกแล้วเว้ยสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมประกาศลั่นครับท่านลงถนนไปเพื่ออะไรนะเนี่ยยินดีต้อนรับครับท่านทักษิณนะเนี่ยไม่ได้มีปัญหากันอะไรประมาณนี้เอาแล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วก็จตุพรครับท่าน ตอนนี้เป็นเดอะแบกนะครับท่านผู้ชมแบกอะไรจ้าแบกความหวังนะเนี่ยเห็นรัฐบาลอะไรวะเนี่ยจุดใต้นะครับท่านผู้ชมมาตั้งแต่ประมาณปี2ปีที่แล้วเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดเป็นมนุษย์นะครับท่านแล้วก็ เจอจุดตายแบบนี้นะครับท่านได้ล่อไปเจอยมบาลผู้ควบคุมกระทะทองแดงและต้นงิ้วครับท่านชดใช้กรรมในนรกหรือว่าจะขึ้นสวรรค์ว่ากันไปนะครับท่านน่าจะเกิดมานะเนี่ยแล้วก็อะไรวะเนี่ยทยอยตายนะครับท่านผู้ชมกลับมาเกิดอีกครั้งสองครั้งแล้วก็ยังมีจุดตายอีกเยอะแยะกันเลยทีเดียวแล้วมาถึงจุดนั้นหรือยังจ้ายังจุดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้ว9 มีนาเนี่ยจตุพรมันจะมาด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านจุดตายรัฐบาลเรื่องนี้นะเนี่ยคดีหัวสวจับตาพรรคร่วมละสัมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่แปลกใจแล้วครับท่านมีบางคนนะเนี่ยออกมาสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมยอดวิวเราน้อยแบบนี้แล้วเนี่ยรัฐบาลมันปิดกั้นการมองเห็นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ใครนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยพูดได้ฟังลอยๆครับท่านผมก็เข้าไปฟังนะครับท่านผู้ชมกว่าจะพูดได้แต่ละทีการที่รัฐบาลนั้นจะเป็นแบบนั้น เดินหมากแบบนี้เดี๋ยว อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวพังนะครับท่านผู้ชมพังเดือนนี้เว้ยเฮ้ยมกรากุมภามีนาเมษานะครับท่านผู้ชมเดือน5เดือน6 7 8 9 10 11 12ครับท่านอุ๊งอิ๊งจบแน่อุ๊งอิ๊งจบแน่จบไหนวะเนี่ยพฤศจิกาที่แล้วครับท่านทักษิณเตรียมจบธันวาปีที่แล้วสักพักเลื่อนนะครับท่านทักษิณขยับมาจบแล้วตอนไหนอีกไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่แน่ๆครับท่านขยับวันจบไปเรื่อยๆอุ๊งอิ๊งไม่รอดแน่นอนแล้วเนี่ยโดนสอยพ้นนายกเดือนไหนแล้ววะเนี่ย หรือว่าพังอะไรสักอย่างหนึ่ง ก่อนตรุษจีนนะครับท่านผู้ชมตรุษจีนเป็นอย่างไรบ้างจ้าเขาไหว้เจ้าไปเป็นที่เรียบร้อยอุ๊งอิ๊งก็ยังอยู่นะครับท่านไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนั่นเนี่ยก็ต้องจับตามองไว้เฮ้ยว่าจะทำอย่างไรต่อไปครับท่านตู่จตุพรมาอีกแล้วนั่นเนี่ยหลังจากประกาศลั่นนะครับท่านผู้ชมให้กำลังใจม็อบนะครับท่านคปทผู้ยิ่งใหญ่อะไรประมาณนี้ตอนแรกเราก็นึกว่าจตุพรจะมาร่วมนะครับท่านผู้ชมชิบหายแล้วมึงเอ้ยรัฐบาลลงท้ายอะไรวะเนี่ยที่แกโพสต์นะครับท่านขอให้ทุกท่านโชคดีอะไรประมาณนี้หมอว่าลงฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มว่าเฮ้ยเมื่อวานครับท่านไปร่วมม็อบนะครับท่านผู้ชมนายกอิงต้องลาออกอะไรวะเนี่ยต้านคาสิโนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไอ้ข้างหลังก็เป็นเสียงเอ็กโคนะครับท่าน อุ๊งอิ๊งลาออกใช่เลยลาออกอะไรประมาณนี้ได้ยินแล้วหดหู่ใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านเตรียมนะเนี่ยจะยื่น 100,000 กว่ารายชื่อนะครับท่านผู้ชมยับยั้งอะไรประมาณนี้ไอ้ม็อบคปทครับท่านร่วมกับสปปสกองทัพธรรมก็ประกาศอยู่ยาวนะครับท่านผู้ชมทีนี้ป้าผัวลุงข้างบ้านวิ่งมาถามไอ้อยู่ยาวที่ว่านี้ใช่ยาวลูกหยีหรือเปล่าก็ท่านผู้ชมครับผมสิทธิชัยยาวนะครับท่านผู้ชมมันไม่ใช่นะครับท่านอยู่ยาวนะเนี่ยอะไรประมาณนี้ปักหลักค้างคืนหรือว่าเป็นแถวตอนเรียงหนึ่งจัดแบบยาวๆอันนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆนะครับท่านวันที่ 11 มีนาที่จะมีม็อบใหญ่อะไรประมาณนี้ผมอาจจะต้องลี้ภัยชั่วคราวถามลี้ภัยไปไหนวะเนี่ยเอาสินค้าไปขายที่ม็อบนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะโดนกระทืบก่อนหรือเปล่าฉะนั้นขายทางช่องไปก่อนพังๆครับท่านสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมดีกว่าอยู่ว่างๆ add ไลน์ Nut View Shop นะครับท่านผู้ชมหรือว่าสแกนในเขียวๆตรงนี้ก็ได้ครับท่านเข้าไปที่ไลน์ add ไลน์ Nut View Shop นะครับท่านผู้ชมเอ้ยอะไรวะลืมปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบนะครับท่านผู้ชม170 กรัม150 บาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์นะครับท่านผู้ชม500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีลูกหยีนี่อร่อยนะครับท่านผู้ชมซื้อไปกินได้ครับท่านฟันไม่ร่วงนะครับท่านผู้ชมอาจจะหยุดพ่วงลูกหยีเข้าปากไม่ได้แล้วก็อะไรวะเนี่ยกล้วยหอมอบธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นธรรมชาติบำบัดนะครับท่านธรรมชาติที่ดีไม่ใช่ธรรมชาติลงโทษขนุนทอดก็มีครับท่านสั่งซื้อเข้ามาได้300 กรัม150 บาทขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวทีนี้มาเริ่มข่าวกันต่อเอาเจอข่าวนี้ลุ้นมติคดีหัวสวแล้วก็เห็นหน้าจตุพรนะครับท่านผู้ชมหน้าอยู่แบบเนี้ย ถามทำไมอยู่แบบนี้บอกไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแคปภาพมาแบบนี้แนวหน้าส่งเข้าประกวดลุ้นมติบอร์ดอะไรวะเนี่ยกคพ6 มีนาคมวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววะ วันนี้วันที่5 มีนาคมลุ้นมติกคพ6 มีนาคมเคาะคดีหัวสวจับตาเสียงข้าราชการบำนาญจับตาเสียง ข้าราชการสัญญาณแตกหักอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมว้ายตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยแตกหักหลายรอบกันเลยทีเดียวนะครับท่านเฮ้ยถ้าเกิดเป็นแก้วที่มันล้าวนี้ตอนนี้ก็น่าจะป่นปี้ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมแตกหักหรือยังจ๊ะ ยังไม่หักนะครับท่านแต่ว่าน่าจะมีประชาชนบางส่วนนะเนี่ยหน้าหักนะครับท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ยตั้งแต่ประยุทธ์ยังอยู่นะครับท่านผู้ชมประชาชนบางคนครับท่านเดินไปจัดม็อบนะเดินไปแล้วม็อบราษฎรเฟื่องฟูนะครับท่านผู้ชมกระแสต้านประยุทธ์แม่งเยอะเหลือเกินครับท่านม็อบราษฎรผมก็เล่าให้ฟังแล้วนั่นเนี่ยต้องเดินแบบประวิตรเลยนะครับท่านผู้ชมถามมึงเดินทำเหี้ยอะไรวะแบบนี้มันเบียดนะครับท่านผู้ชมคนมันเยอะนะครับท่านต้องเดินเบียดแบบนี้บางม็อบล่ะจ๊ะ เดินแบบคนส้นตีนได้เลยนะเนี่ยเฮ้ยเพราะอะไรจ๊ะมันเหมือนกับว่านโยบายเว้นช่วงระยะห่างนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเขาจะน้อมนำว่าเนี่ยเรื่องอะไรจ๊ะเรื่องอะไรวะเนี่ย social distancing distancing อะไรนะครับท่านผู้ชมเว้นระยะห่างลั่นประยุทธ์ไม่ไปในอาทิตย์หน้าจะถูกถีบไล่สุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะไอ้แกนนำม็อบโดนถีบก่อนนะครับท่านขึ้นเวทีแล้วปราศัยแล้วป๊อกป๊อกป๊อก สวัสดีพี่น้องประชาชนผมสมัครสุนทรเวชอดีตผู้ว่าราชการกทมที่ได้คะแนนเสียงไม่ใช่ผิดคนประกาศยุติการชุมนุมก่อนเนี่ยสถานการณ์โควิดมาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมม็อบเป็นอะไรจ้าเป็นอันกระเจิงนะครับท่านผู้ชมทีนี้นะเนี่ยมันมีประชากรบางกลุ่มนะครับท่านตั้งฉายานะเนี่ยเฮ้ยไอ้ม็อบหลอมแหลมอะไรประมาณนี้ผมก็เดือดเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยทำไมพูดเรื่องจริง จริงเปล่าวะ อ๋อจริงไม่จริงไม่รู้นะครับท่านผู้ชมสัญญาณแตกหักมาอย่างทุกวี่วันกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสื่อของไทยโพสต์นะครับท่านเอามาแล้วเว้ยเฮ้ยเพื่อไทยครับท่านเขาลงแบบนี้นะเนี่ยสมคิดเชื้อคงเพื่อไทยนั้นเนี่ยหยามประวิตรเว้ยเฮ้ยอยู่มา4 ปีเห็นอภิปรายนะเนี่ยอยู่แค่2 วินาทีเป็นห่วงเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมไอเราก็นึกว่าเฮ้ยตอนแรกห่วงนายกอิงไปไม่รอดหรือเปล่าวะเนี่ยเพราะว่ามีนักฟันธงบางสำนักแล้วก็ สินเสงเครงนะครับท่านผู้ชมสินแสเข่งสินแสปี๊บอะไรทำนองนี้ออกมานะครับท่านรัฐบาลนั้นเนี่ยลาวเนี่ยปีนี้อะไรประมาณนี้มั่นใจฟันธงว่าอะไรอีกแล้วเนี่ยปีนี้นะครับท่านผู้ชม2025นั้นเนี่ย2568อันนี้68ป่าวะน่าจะ68นะครับท่านอุ๊งอิ๊งต้องลี้ภัยอะไรประมาณนี้พิธีกรยังตะลึงนะเนี่ยเฮ้ยไอ้สินแสเครงไอ้ไม่ใช่ไอ้สินแสเข่งมึงมั่นใจขนาดนี้เนี่ยเลยหรืออันนี้ฟันธงไอ้ อันนี้เป็นความเชื่อหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ความเชื่อแต่อย่างใดอันนี้เป็นสิ่งที่ผมมั่นใจผมฟันธงนะครับท่านผู้ชมทีนี้ผมก็สวนกับมันเลยนะครับท่านติดตรงที่ว่าผมไม่มีเงินนะครับท่านผู้ชมเพราะงั้นอยากจะวางเดิมพันเหลือเกินก็เลยทีเดียวเฮ้ยใช่วันนี้เดินไปตลาดนะครับท่านเจอประชาชนบางกลุ่มนะเนี่ยมาถามผมนะเนี่ยเฮ้ยจำได้นะเนี่ยเล่าข่าวใน YouTube หรือเปล่าวะเนี่ยที่เป็นคนดีๆใช่หรือไม่แล้วก็มานั่งนึกคนดีแบบไหนก่อนว่าเนี่ย คนดีแบบไหนจะแบบในหัวชวนหรือเปล่าเขาบอกว่าใช่ผมบอกไม่ใช่ว่ากูคนชั่วนะครับท่านผู้ชมผมไม่ยอมเป็นคนดีทำนองนั้นครับท่านเขาถามผมนะเนี่ยเฮ้ยน้องหนูเนี่ยอะไรวะเนี่ย Entertainment Complex Casino อะไรวะเนี่ย Complex นั่นเนี่ยมันจะมีหรือไม่อะไรประมาณนี้เขาบอกว่าเขาไม่ยอมนะครับท่านผู้ชมผมบอกว่าน่าจะไม่มีเขาบอกว่ามีมึงพนันกับกูไหมอะไรประมาณนี้กูก็ไปไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามครับท่านสมคิดเพื่อไทยแซ่ประวิตรนั้นเนี่ยซักฟอกนายกอิงเย้ย4 ปีเห็นอภิปรายแค่2 วินาที2 วินาทียังไงจ๊ะตอนที่ยืนนะครับท่าน มันลำบากลำบนเหลือเกินนั่นเนี่ยยืนปุ๊บสมมุติว่ายืนแล้วนะครับท่านผู้ชม มันจะยืนไหวเปล่าวะ ไม่แน่ใจ ทุกอย่างที่ท่านพูดมาไม่เป็นความจริงเลยแล้วก็เดินออกนะครับท่านผู้ชมชี้ไปทางประยุทธ์ว่าเฮ้ยไม่รู้วันเดียวกันหรือเปล่า เนี่ยคนที่ทำการปฏิวัติอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้นะเนี่ยถ้าเกิดสมมตินายกอิงว่าเฮ้ยหนามยอกเอาหนามบ่มเอาบ่งนะครับท่านผู้ชมประวิตรลุกขึ้นแล้วแต่มันจะอภิปรายยังไงว่าผมก็นึกไม่ออกนะครับท่านตอนนี้จับมือกับพรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมพรรคประชาชนก็ประกาศลั่นนะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวกูจะเอ้ยแล้วลืมนะครับท่าน สมัยหน้า พรรคประชาชนว่าเฮ้ยประธานวิปฝ่ายค้านนะเนี่ยนายประกรณ์วุฒิลั่นพรรคส้มไม่ร่วมรัฐบาลสภาชุดนี้ในสมัยหน้าแน่อะไรประมาณนี้ไว้ตายแล้วตายแล้วโอ้ ไม่รู้ว่าถามเพื่อไทยหรือยังนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็ไม่อาจแน่ใจเฮ้ยแต่ตอนนี้วางใจได้แล้วเว้ยเฮ้ยมีลุงไม่มีเราตอนนี้ลุงยังเสือกตามเรามาได้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เขาไม่ได้ไลน์กลุ่มคุยกันนะครับท่านเฮ้ยจะอภิปรายกี่วันดีวะเนี่ยนักข่าวไปถามพรรคก้าวไกลนะครับท่านพรรคประชาชนอะไรประมาณนี้บอกว่าต้อง5วันเว้ยเฮ้ยสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเพื่อไทยก็รับลูกนะครับท่าน5วันอภิปรายรัฐมนตรีรวมนายกอะไรประมาณนี้ประมาณ9คน10คนสุดท้ายเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชมประชาชนแห่ตั้งคำถามเฮ้ยหรือว่านะเนี่ยเรื่องเขากระดุงเขากระดงไม่เห็นอภิปรายวะเนี่ยหรือว่ากลัวอนุทินกลัวเนวินไม่ร่วมรัฐบาลสมัยหน้าอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับท่านผู้ชมจะร่วมอยู่ไม่ร่วมนั้นไม่ใช่เรื่องของผมแต่ถ้าเกิดสมมติผมเป็นอนุทินผมก็ไม่ร่วมครับท่าน เลือกตั้งเสร็จใหม่ๆมาแล้ววิโรจน์นะครับท่านผู้ชมวิโรจน์ลักษณะอดิศรมิงอองเหลือครับท่านผู้ที่ยืนยันนะเนี่ยเชื่อเถอะพี่น้องประชาชนนายปูอัดเป็นคนที่ดีเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเป็นคนที่ผมไว้วางใจที่สุดเขาก็เป็นอะไรวะ คนดีจริงนะครับท่านผู้ชมโอ้ยกูเกือบจะหาทางออกไม่เจอขึ้นเวทีนะครับท่านผู้ชมขึ้นรถหาเสียงนะเนี่ยปักปักปัก เฮ้ยหนู ไปอยู่กับแมลงสาบซะเนี่ยไปเป็นฝ่ายค้านร่วมกันอะไรประมาณนี้จะได้ลิ้มรสนะเนี่ยลิ้มรสอะไรวันลิ้มรสการเป็นฝ่ายค้านว่ามันจะเป็นอย่างไรสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ ได้เป็นเองนะครับท่านผู้ชมช่อพนิกาออกมาแวบๆวัมๆครับท่านสมัยหน้านั้นเนี่ยพรรคเราจำเป็นต้องอะไรวะเนี่ยมือสกปรกเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมยอมมือเปื้อนอะไรประมาณนี้เล็กน้อยถามเพื่ออะไรจ๊ะจับมือกับอนุทินนะครับท่านผู้ชมช่อพนิกาครับท่านก็ได้ออกมานะเนี่ยตอนนี้เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักนะครับท่านผู้ชมบ้างก็สนับสนุนไว้เฮ้ยบ้างก็ทัวร์ลงยับเยินเลยนะครับท่านไอ้รัฐบาลนี่มันโง่เหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยส่งวีกูกลับแบบนี้ได้อย่างไรทำไมไม่เอาไปต่อรองกับโดนัลด์ทรัมป์อะไรประมาณนี้นะเนี่ยเฮ้ยคุณจะขึ้นมาตรการภาษีเรา 25% หรือเปล่านะเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากได้อุยกูอะไรประมาณนี้ต้องไม่ขึ้นเรานะอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าประชาชนก็แห่ถามเฮ้ยแบบนี้มันเข้าข่ายสนับสนุนการค้ามนุษย์หรือไม่เฮ้ยนักข่าวไปสัมภาษณ์นายกอิงบ้างนะเนี่ยนายกอิงมีความเห็นอย่างไรบ้างจ้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมนายกอิงออกมายืนยัน เราไม่มีความคิดแบบนั้นแน่นอนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเพราะมันเหมือนกับเอาเพื่อนมนุษย์ไปขายกินนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็หลายเรื่องหลายราวกันเลยทีเดียวสำหรับช่อพนิกานะครับท่านตอนจัดตั้งรัฐบาลแล้วมีสายโทรศัพท์ปริศนาเว้ยเฮ้ยปริศนายังไงวะเนี่ยแบบหาไม่เจอหรือเปล่าบอกไม่ใช่มีสายโทรศัพท์ปริศนานะครับท่านจากพรรคภูมิใจไทยโทรเข้ามาไอ้เพื่อไทยนั้นเนี่ยบอกว่าอะไรอีกแล้วบอกอย่ารับสายนะครับท่านผู้ชม ไอ้ผมก็ไม่ได้อะไรครับท่านฟังไปเรื่อยๆสักพักธนาธรครับท่านกระแสข่าวออกมานะเนี่ยไปเจอทักษิณชินวัตรที่ฮ่องกงอะไรประมาณนี้ช่อพนิกาไปแล้วไปไหนเนี่ยนึกอยู่ ช่อง3นะครับท่านผู้ชมไปออกรายการสรยุทธ์ถามเนี่ยช่อพรรณิการ์เรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างคุณธนาธรไปเจอทักษิณชินวัตรจริงหรือไม่ที่ฮ่องกงดิฉันยืนยันนะคะ เสียงอุบาทอัปปีมากเลยดิฉันยืนยันนะคะยืนยันว่าอะไรวะ ไม่ได้ไปนะครับท่านผู้ชมธนาธรก็ออกมาได้ไปครับท่านน้ำประปากินได้นะนี่อร่อยเหลือเกินกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยชาวบ้านมึงดีใจได้แดกน้ำประปากินได้อร่อยดีอร่อยดี เขาก็บุกไปที่หาเสียงนะครับท่านน้ำประปากินไม่ได้อะไรประมาณนี้ชอบไม่ทนไว้ให้ลงพื้นที่นะครับท่านไปที่บ้านของ ชายคนนั้นแต่ชายคนนั้นก็ดันไม่อยู่นะครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมน้ำประปากินได้แล้วก็พาใครไปไม่รู้ลืมแล้วนะเนี่ยอะไรว่าการประปานครหลวงหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจไปตรวจน้ำประปากินได้นะครับท่านผู้ชมวัดค่ามาครับท่าน ปรากฏว่าค่าเกินกว่ามาตรฐานนะเนี่ยเสี่ยงต่อการกินแล้วจะเป็นอันตรายต่อร่างกายช่อก็บอกนั่นเนี่ย จิบได้จิบได้ น้ำประปาจิบได้อะไรประมาณนี้ ก็ไม่รู้อีแหลงผืนนะครับท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวผมต้องไปประสานรอยร้าวกับแม่ผมก่อนนะครับท่านแล้วก็พ่อผมด้วยนะเนี่ยหลังจากที่เมื่อเช้า อะไรวะเนี่ยเอาน้ำไปกรอกน้ำประปานะครับท่านผู้ชม แบ่งให้แม่เล็กน้อยถึงปานกลางแบ่งให้พ่อนิดนึงนะครับท่านอะไรประมาณนี้สักพักนึกในใจเฮ้ยไม่ได้เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะมีอันตรายต่อสุขภาพนะครับท่านผู้ชมเอาน้ำประปากินได้ไปทิ้งทีนี้แม่โมโหเว้ยเฮ้ยพ่อก็งอนมึงเอาน้ำประปากินได้ของกูไปทิ้งได้อย่างไรนะเนี่ยกูยังไม่ได้กินสักอึกเลยนะครับท่านเดี๋ยวผมต้องรีบขอตัวไปเซเว่นอีเลฟเว่นก่อนถามไปทำไมจ้า ไปอะไรวะไปซื้อน้ำที่มันดีกว่าน้ำประปากินได้นะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้กินได้เลยนะครับท่านไม่ต้องรอใครมาตรวจครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวน add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านขณะนี้ท่านกำลังรับฟังข่าวจากสถานีวิทยุหรือที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน